อึ้งกับความสามารถมากๆเลยนะคะ
โอ้โห อึ้งกับพลังเสียง
ใช่แล้ว
อยาก อยากพาสองคนนี้ไป The Voice Thailand เหลือเกิน
ดื่มน้ำวันละกี่แก้วลูก โอ้โหวันละกี่แก้วคะ ดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะคะเด็กๆใช่แล้ว
ถึงจะเสียงได้แบบนี้นะ อ่ะแล้วใครเป็นคนเลือกเพลงนี้คะเนี่ย ใครเป็นคนเลือกเพลงนี้คะ ป้า
ป้านุ่มค่ะ
นุ่มอ๋อคุณแม่ของน้องนามีเป็นคนเลือกเพลงให้ใช่ไหมคะแล้วมีท่าเต้นมีมีมีท่าเต้นโชว์สักหนึ่งท่าไหมคะ
อ๋อ
มีไหม
ชอบท่าไหนที่สุด
มีอ่ะพร้อมโชว์ไหมคะ
มี
อ่ะ เดี๋ยวนับ
หนึ่ง สอง
สองสามโชว์เลย ในท่าไหนคะที่ชอบที่สุด
หนึ่งสองสามโชว์ปริงเอาเมื่อกี้เสกอะไรนะ อ่า นี่
อ๋อเห็นไหมคะเรานำมาเราต้องใช้ให้คุ้มเออ
เป็นไงคะ ค่ะ
แล้วแสดงโชว์แบบนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากน้องนามิก่อนเลย
รู้สึกยังไงบ้าง
แสดงเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก สนุกอ่ารู้สึกสนุกแล้วเป่าเป้ยล่ะคะ
ค่ะ
แสดงเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ มีความสุขมากๆเลย
ใช่แล้ว เด็กๆขึ้นมาบนเวที Show Me Your Talent ต้องมีความสุขทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเราก็มีความมั่นใจมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้คะแนนตนเองเลยแล้วกัน
ค่ะ อยากให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ ขอขอเต็มสิบนะ
อ่ะเต็มสิบให้เท่าไหร่
ได้ไหมคะ
สิบเต็มสิบ อ๋อ
สิบเต็มสิบ
เต็มสิบไปเลยอ่ะแล้วนามินะคะ
ค่ะ ไปเลยสิบเต็มสิบ
อ่าสิบเต็มสิบไปเลยให้ไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องนามิและน้องเป่าเป้ยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ สำเนียงดีมาก ร้องเพลงเก่งมากเลย
เก่งมากแล้วก็สุดท้ายโชว์พลังเสียงโอ้โห
ค่ะ พูดถึงการแสดงร้อง
สุดๆ